แล้วด้านหลังของพระอุโบสถนะฮะเรายังจะได้พบกับ พระมหาเจดีย์คุณ เป็นเจดีย์แบบโบราณ ที่ยิ่งใหญ่มากๆครับโคตรใหญ่ ผมว่าน่าจะเป็นเจดีย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่แล้วนะฮะ โอ้โหคุณดูพญานาค ที่อยู่ข้างๆฮะ นี่เป็นพญานาคทรงที่ผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะฮะ เป็นแบบเหลาคลายนาคนะฮะแล้วก็มีนาคออกมาแบบ น่าจะสี่ห้าเสียนฮะ มาเลอเลยคุณ นี่น่าจะเป็นทรงของพญานาคนะฮะ ที่ดูโบราณแล้วก็ดูขลังมากมายเลย สุดยอดมหาเจดีย์ฮะ ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ ภายในวัดนี่ก็มีแต่แบบของเก่าแก่แล้วก็ โคตรงดงามเลยคุณอยากจะบอกเลยว่าทริปนี้นะฮะ ที่นี่ฮะคือ destination เลยครับที่คุณจะต้องปักหมุดแล้วมาก่อนเลยนะฮะ โอ้โหผมเกือบจะพลาดแล้วเนี่ย นี่เป็นที่สุดท้ายของทริปนี้ของผมนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เห็นคลิปนี้ก็คือให้คุณปักไปเลยว่านี่เป็นที่แรกที่คุณควรจะมาเลยครับเมื่อคุณมาเยือนเชียงใหม่นะฮะ